สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องแผนภาพความคิดไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะสัปดาห์นี้นะคะ เรามาลองนะคะลองทำแผนภาพความคิดจากเรื่องสั้นนะคะ จากที่ได้ดูนะคะ นักเรียนที่ทำมานะคะ เอ่อส่วนน้อยที่ทำส่งแล้วนะคะ ก็ ทำมาถูกต้องนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เห็นผลงานของส่วนใหญ่นะคะ ทีนี้สัปดาห์นี้เนี่ยครูก็เลยลองนำเรื่องสั้นนะคะ มาประกอบกับการเรียนแผนภาพความคิดนะคะว่าถ้าหากมีเรื่องสั้นมานะคะ และก็กำหนดหัวข้อเรื่องมาให้นะคะ นักเรียนสามารถนำคำที่ตรงกับความหมายนั้นๆเนี่ยไปใส่ได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ สามารถแยกแยะหัวข้อได้นะคะ นักเรียนก็จะได้เปรียบในเรื่องของแผนภาพความคิดวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องที่เราเรียนเนี่ยเราได้ทั้ง หนึ่ง การเขียนแผนภาพความคิด สอง นะคะ ก็คือความหมายจากหัวข้อ ความหมายจากประโยคนะคะ วิเคราะห์ประโยคนะคะ ให้ถูกต้องตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าแผนภาพความคิดในวันนี้ เป็นเรื่องอะไรนะคะ แผนภาพความคิดวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องปัญหาโลกร้อนนะคะ เนื้อความนะคะเกี่ยวกับเรื่องสั้นวันนี้มีว่าทุกวันนี้โลกของเราประสบกับปัญหาโลกร้อน คืออุณหภูมิสูงขึ้น และเกิดภัยพิบัติต่างๆ เช่นน้ำท่วมเป็นต้น ซึ่งสาเหตุของปัญหาโลกร้อน เกิดจากมนุษย์ตัดต้นไม้ทำลายป่า จนต้นไม้เหลือน้อย แถมยังใช้พลังงานต่างๆ เช่นไฟฟ้า น้ำ อย่างไม่ประหยัด เพื่อช่วยลดปัญหาโลกร้อน เราทุกคนจึงต้องช่วยกัน โดยการปลูกต้นไม้มากๆ ใช้พลังงานอย่างประหยัด พลังงานอย่างนะคะ นักเรียนครูตกยอยักษ์นะคะ ใช้พลังงานอย่างประหยัด และใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เพื่อให้โลกกลับมาสวยงามและน่าอยู่เหมือนเดิม หลังจากที่อ่านเรื่องสั้นไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้เห็นหน้าตาของแผนภาพความคิดที่เราจะได้ทำในวันนี้นะคะ ซึ่งหน้าตาของแผนภาพความคิดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สาม หัวข้อย่อยนะคะ เราใช้แผนภาพความคิดนะคะ จากการจัดลำดับนะคะ ซึ่ง สาม หัวข้อย่อยของเราในวันนี้นะคะ ได้แก่หัวข้อสาเหตุนะคะ ที่มีอยู่ในเรื่องนะคะ หัวข้อผลที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หัวข้อของแนวทางการแก้ไข เพื่อนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการหานะคะ ครูก็ได้ทำลูกศรมาให้แล้วนะคะ ในแต่ละหัวข้อ ลูกศรสองหัวนะคะ ก็แสดงว่ามีสองอย่างนะคะ ลูกศรสามหัวก็แสดงว่ามีสามอย่างนะคะ ครูยกตัวอย่างให้นะคะ เช่นในช่องของสาเหตุนะคะ ก็คือจากในเรื่องนะคะจะเห็นได้ว่าในช่องสาเหตุเนี่ยที่ทำให้โลกของเราร้อนนะคะ ก็มาจากการอะไรคะ การที่เราตัดไม้ทำลายป่านะคะ ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยจะอยู่ในหัวข้อสาเหตุนะคะะส่วนตัวอย่างนะคะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเราตัดไม้ทำลายป่านะคะ มันก็จะทำให้ทำไมคะ ดูเรียงลงมาเลยนะคะ ตัดไม้ทำลายป่าทำให้อุณหภูมินะคะสูงขึ้นนะคะอ่าพอสูงขึ้นแล้วทำไมเนี่ยมันก็อยู่ในผลเหมือนกันนะคะ พอสูงขึ้นแล้วทำไมผลที่เกิดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ในด้านนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ในเรื่องของแนวทางการแก้ไขนะคะ การแก้ไขเนี่ยเขาก็ได้บอกไว้แล้วนะคะว่าทำยังไงนะคะ เป็นการแก้ไขเนี่ยก็คือทำไมคะ ช่วยกันทำไมอ่าผู้ช่วยกันปลูกต้นไม้มากๆนะคะ อันนี้ข้อแรกนะคะ ครูได้ยกตัวอย่างให้แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยอีก สี่ข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยระบุมาเลยนะคะ ถ้านักเรียนไม่ไม่แน่ใจนะคะ ให้นักเรียนกลับไปอ่านเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะแปะทั้งรูปแบบใบงานนะคะ เนื้อเรื่องแล้วก็แผนผังความคิดนะคะ ไว้ให้ในแชทนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ไม่ต้องมากอดูนะคะ ในคลิปวิดีโอ แต่ให้ฟังคลิปวิดีโอนะคะถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ ให้เปิดกลับมาดูคลิปวิดีโอนะคะ ดูการอธิบายฟังการอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยก็จะทำได้นะคะเอ่อสิ่งที่ครูกลัวนะคะ ก็คือกลัวนักเรียนจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วนะคะเอ่อใบงานนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องสร้างแผนภาพความคิดขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็นำแผนภาพความคิดที่ได้สร้างเนี่ยไปเขียนเป็นเรื่องนะคะ ทีนี้เนี่ยครูกลัวนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะทำไม่ได้ เนื่องจากว่าครูเนี่ยไม่สามารถที่จะเออไปดูของนักเรียนได้เป็นรายบุคคลนะคะ ครูจึงแก้ปัญหาก็คือครูเนี่ยหาเรื่องมาให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยมาเขียนแผนภาพความคิดโดยหัวข้อเรื่องเนี่ยครูก็กำหนดมาให้นะคะ นักเรียนจะได้เออไม่คิดหัวข้อเรื่องออกนอกกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการง่าย มากยิ่งขึ้นนะคะ ในการทำใบงานของนักเรียน เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนนะคะตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจฟัง ตั้งใจดูและทำงานออกมาอย่างเรียบร้อยและถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ